สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนมาดู ipo หุ้น AURA หรือว่าบริษัทออโรราดีไซน์จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับบริษัทออโรราดีไซน์จำกัดมหาชน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักดีนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะเคยเข้าไปใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปขายหรือว่าเข้าไปซื้อ เพราะว่าบริษัทออโรราดีไซน์จำกัดมหาชน เขาก็ประกอบธุรกิจค้าปลีกทองรูปพรรณเครื่องประดับเพชรและอัญมณี แล้วก็รวมไปถึงธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องแบบครบวงจรนะครับของตัวบริษัท ซึ่งเขาก็จะแบ่งธุรกิจของเขาออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือธุรกิจค้าปลีกทองรูปพรรณเครื่องประดับเพชรและอัญมณี แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของของขวัญนะครับที่ทำมาจากทองคำแล้วก็เพชร ส่วนธุรกิจที่ 2 ก็คือธุรกิจขายฝากทองคำและเครื่องประดับที่มีทองคำและเพชรเป็นส่วนประกอบ โดยที่รายได้ส่วนใหญ่ของตัวบริษัทก็จะเป็นรายได้ที่มาจากการขายทองคำเป็นหลักนะครับ ซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 99% ซึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์ทองคำของเขานะก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มผลิตภัณฑ์ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ Modern Gold นะครับ Modern Gold ก็คือพวกสร้อยแหวนกำไลข้อมืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นทองรูปพรรณทั่วไป แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ Design Gold สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ Design Gold นะครับเขาก็จะแบ่งออกมาเป็นอีก 4 กลุ่มนะก็จะมีได้แก่กลุ่มพระเครื่องเลี่ยมทองนะครับ กลุ่มสินค้าเสริมสิริมงคล กลุ่มสินค้าเครื่องประดับนะครับ แล้วก็กลุ่มสินค้ากลุ่มของขวัญนะครับ แต่กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับตัวบริษัทได้เยอะที่สุดก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Modern Gold นะครับ ซึ่งมีสัดส่วนรายได้ประมาณ 90-94% ของรายได้ทั้งหมดของตัวบริษัทเลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับ ตั้งแต่ปี 62 ถึงปี 64 เราก็จะพบว่ารายได้รวมของตัวบริษัทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาทุกๆปีเลยนะ โดยที่ในปี 62 เนี่ยรายได้รวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 17,331.81 ล้านบาท พอมาปี 63 นะครับรายได้รวมก็กระโดดขึ้นมาเป็น 19,430.36 ล้านบาท แล้วก็ในปี 64 นะครับก็กระโดดขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 22,255.55 ล้านบาท ก็ถือว่ารายได้ก็เติบโตขึ้นมาทุกปีนะครับในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูในส่วนของกำไรที่เกิดขึ้นนะ ในปี 62 นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ 515.12 ล้านบาท พอมาในปี 63 นะครับกำไรก็เติบโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ระดับ 734.14 ล้านบาท แต่พอมาในปี 64 นะครับกำไรกลับลดลงมานะ ซึ่งก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 1,991.03 ล้านบาท ซึ่งก็ลดลงประมาณ 19.49% โดยที่สาเหตุหลักนะครับในรายละเอียดเขาก็ระบุว่าก็เกิดจากการลดลงของกำไรขั้นต้น จากการขายผลิตภัณฑ์ Modern Glow นะครับ แล้วก็การเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายในการขาย ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากในส่วนของการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายทางการตลาด และส่งเสริมการขาย แล้วก็การเพิ่มขึ้นของค่าตัดจำหน่ายของสัญญาเช่าและค่าบริการของแต่ละสาขา ซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นมาทุกปี แต่ว่ากำไรนะครับ ก็ไม่แน่ว่าจะเพิ่มขึ้นมาทุกปีด้วยหรือเปล่านั่นเองนะ จากการที่เราดูผลประกอบการที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นในไตรมาส 1 ปี 65 กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เทียบกับของไตรมาส 1 ปี 64 เราก็จะพบว่าในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 7,890.30 ล้านบาท ของไตรมาส 1 ปี 64 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 6,466.11 ล้านบาท ซึ่งเมื่อนำมาคิดเป็นกำไรนะ เราก็จะพบว่าในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ 239.75 ล้านบาท ในขณะที่ของไตรมาส 1 ปี 64 เนี่ย มีกำไรอยู่ที่ประมาณ 96.53 ล้านบาท ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทกันบ้างนะครับ ในไตรมาส 1 ปี 65 แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 9,463.97 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 6,822.49 ล้านบาท โดยที่ส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,641.48 ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 2.5 เท่านะครับ ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างสูงพอสมควร แต่ว่าหนี้สินส่วนใหญ่ของเขานะครับ ก็เป็นหนี้สินหมุนเวียนนะประมาณ 5,154 ล้านบาทนะครับ สำหรับจำนวนหุ้นที่จะมีการเสนอขาย ipo ในครั้งนี้นะครับ ก็คือไม่เกิน 334 ล้านหุ้น หรือว่าคิดเป็นไม่เกิน 25% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจากที่มีการ ipo ออกมาแล้วนะครับ โดยที่จำนวนหุ้นหลังจากที่ ipo แล้วนะครับ ก็จะมีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ 1,334 ล้านหุ้น ในส่วนของวัตถุประสงค์ในการ ipo ในครั้งนี้ยังไม่ได้มีการระบุออกมานะครับ รวมไปถึงในส่วนของราคาเสนอขาย ipo ก็ยังไม่ได้มีการระบุออกมานะครับสำหรับราคาพานะครับ ก็คือ 1 บาทต่อหุ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลคร่าวๆนะของหุ้น AURA นะครับ หรือว่าบริษัทออโรราดีไซน์จำกัดมหาชน ซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับจะเข้ามาเทรดในตลาดเซ็ตนะแล้วก็จะมาอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็หมวดธุรกิจก็จะเป็นแฟชั่นนะ ถ้าใครที่ สนใจหุ้นตัวนี้นะครับก็จะต้องเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้ถ้าใครอยากจะเข้าไปอ่านหนังสือชี้ชวนเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของที่ปรึกษาทางการเงินของ หุ้นออร่านะครับก็คือบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับ ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีละกันเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกันแล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมเองไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับอันเนื่องมาจากที่ว่าผมติดโควิด -19 นะครับแล้วก็เลยต้องทำการรักษาตัวเองนะครับกักตัวเองแล้วก็รักษานะ ก็ค่อนข้างทรมานอยู่พอสมควรนะครับและณตอนนี้เนี่ย ถามว่าหายยังก็ยังไม่ถือว่าหายดีนะครับแต่ว่าอาการก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับสามารถที่จะออกมาพูดคุยออกมาทำคลิปได้ค่อนข้างที่จะใกล้กับปกติแล้วนะครับก็เลยมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าอาการมันดีขึ้นมาเนี่ยน่าจะได้กลับมาทำคลิปแบบปกติแล้วนั่นเองนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องผมไว้ด้วยละกันเนาะ